ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ 9 สิงหาคม 2568 แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด 8 กับ 5 ฟัน 8 เจาะ 08 05 85 ชุด 3 ตัว 085 แนวทางลาว VIP วิ่งรูด 6 กับ 2 ฟัน 2 เจาะ 72 76 26 ชุด 3 ตัว 726 แนวทางลาวสามัคคี VIP วิ่งรูด 7 กับ 2 ฟัน 2 เจาะ 92 97 27 ชุด 3 ตัว 927 แนวทางลาวสตาร์ VIP วิ่งรูด 8 กับ 4 ฟัน 4 เจาะ 98 94 84 ชุด 3 ตัว 984 แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด 6 กับ 2 ฟัน 2 เจาะ 32 36 26 ชุด 3 ตัว 326
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ